รู้ว่าคุณเอกมีอะไรมาฝากคุณผู้ชม แล้วว่าคู่นี้คุยเรื่องของตลาดหุ้นที่ rebound ด้วย เพราะว่าได้รับสัญญาณนะคะ
ใช่
จากแหมเรียกได้ว่าเป็นนักการเงินจากทางด้านสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีผลต่อเรียกได้ว่าการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นด้วย
ผมมองไม่ดีนะ
เอาเหรอคะ
ถามว่าทำไมผมมองไม่ดีเคสเมื่อคืนนี้เนี่ยในเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐและออกมาปฏิเสธข่าวว่าตกลงยังเหมือนเดิมยังนับครั้งที่1ครั้งที่2ต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมสังเกตว่าอาการของตลาดมันอ่อนไหวมากคุณนินาอย่าลืมนะแค่เรื่องนิดเดียวเนี่ยนะ
อืม
และยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
ฟิวเจอร์ทิ้งแป๊บเดียวเนี่ย400จุด
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ในตลาดที่เก็งกำไร
ค่ะ
มันพร้อมที่จะขึ้นและลงได้อย่างรวดเร็วตลาดแพงสหรัฐอเมริกาคุณดูอัตราส่วนทางการเงินก็แพง
ใช่ค่ะ
กลับมามองไทยบ้างไทยที่ผมอยากให้รออีกวัน2วันเพราะอะไรวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องของกนง.
ค่ะ
มีหลายคนเหมือนกันบอกว่าดอกเบี้ยจะลงนะครับแต่ผมอาจจะอยู่ในฝั่งที่คิดว่าไม่ลงแต่หลายคนก็บอกว่าไม่ลง
อืม ค่ะ
ถามว่าทำไมผมคิดอย่างนั้นง่ายๆเลยคุณตอนนี้ 0.50 สมมติคุณลด 0.25 คุณรู้ได้ไงว่าในช่วงไตรมาส3ไตรมาส4ไม่มีอะไร และคุณเชื่อเหรอว่าดอกเบี้ยไทยจะเหลือ
อืมค่ะ
0% ผมเชื่อว่าการเมืองเขาไม่ยอมแน่
ค่ะ อาค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาการของตลาดในช่วงวันสองวันนี้เนี่ยผมอยากรู้ว่าจาก 1,450 โดยประมาณลงมาประมาณสัก 1,350 100 จุดเนี่ยพอแล้วหรือยังนี่คือกราฟนะ
ค่ะ
ถ้าให้ผมตี safe safe นะผมคิดว่าประมาณ 1,300ถ้าเป็น
อืม
1,300 จริงปลายสัปดาห์นี้จะต้องเริ่มลงนะครับแล้วค่อยกลับไปเล่นเด้งอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่
ค่ะ
1,300 วันสองวันนี้ต้องยืนให้ได้อาการมันจะออกช่วงปลายสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นวันเขาเรียกว่าวันศุกร์ดิบอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
ผมคิดว่ายังไม่รีบให้เล่น
เย็บ อาค่ะ
นะครับจากนี้ไปอีกวันสองวันท่านดูนิดหนึ่งนะครับฝากถึงท่านนักลงทุนสมมุติถ้า SET Index ผ่าน 1360 1370 ค่อยกลับไปเล่นใหม่
อืม
แต่ถ้าไม่ผ่านนะคุณฟันธงเลยว่า 1,300
แหมนี่ก็หาตัวเล่นลำบากเพราะตลาดหุ้นเป็นแบบนี้นะคุณเอก
ตัวมีแต่ว่าตัวหลักๆไม่ได้
เอาตัวมีนะคะ ค่ะ
นะครับตัวหลักๆไม่ได้วันนี้ผมฝากตัวหนึ่งซึ่งเป็นเชิงทางเทคนิคนะครับผมฝาก STA ไว้ STA ราคานี้แพงนะบอกก่อนนะครับแต่ราคาหุ้นขึ้นมาตั้งแต่ราคาประมาณสัก
โอ้ค่ะค่ะ
13-14 บาทแล้วตอนนี้ขึ้นมา 100%
<chuckles> ก็คุณเอกรู้ไหมเขาจะขายบริษัทลูกเขาแล้วเข้าตลาดหุ้นใช่โอ้แพงมากนะ
นะครับ 34 บาท รู้แล้ว เพิ่งรู้เหรอเขารู้กันมาเดือนกว่าไม่ใช่เหรอ
เขา เราคุยกันแล้วคุณเอกว่าเราคุยกันตั้งหลายวันแล้วว่ามันแพงว่ามันแบบขายราคาพรีเมียม
เขาจองอ๋อเหรอ เขาบอกว่าเนี่ย ขายราคาพรีเมียมแต่ว่ามันมีเหตุผลในการเก็งกำไรเอาง่ายๆนะไอ้กล่องถุงมือเนี่ย
ค่ะ อืม
สเปคส่งออกอ่ะปกติเขาขายกล่องละ120ตอนนี้คุณไปเช็คดิตลาดเขาซื้อ160
ค่ะ เขาบอกว่าโรงงานที่มาเลเซียซึ่งเป็นอันดับหนึ่งก็หยุดชะงักการผลิตก็อ้างไปอย่างนั้นนะคะ
นั่นแหละ อะไรก็ว่ากันได้แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าหุ้นแพงนะแต่ผมว่าน่าเก็งกำไรไม่เหมือนกันนะไม่ได้น่าลงทุนนะไปดูกราฟนิดนึงครับถามว่าทำไมน่าเก็งกำไรอันนี้ดูจากกราฟเพียวๆนะครับจากกราฟที่ท่านกำลังจะเห็นเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันพักฐานประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วเกือบ2อาทิตย์
โอเคอะค่ะ อาค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการพักฐานแบบนี้เนี่ยมันแปลว่ามันจะชูดรอบสุดท้ายนะครับแล้วค่อยเลิกเพราะฉะนั้นสำหรับนักเก็งกำไรเนี่ยแถวๆ28 บาทบวกลบน่าสนใจครับ
ค่ะ
อย่าหลุด27 สลึงนะเมื่อเช้าลงไปทดสอบนิดเดียว ถ้าหลุดอย่าเลิกนะผมบอกก่อน
<laughs> ค่ะ
เป้าหมายรอบนี้อาจจะมีเลข3นำหน้าแต่เล่นช่วงท้ายๆละช่วงท้ายๆละย้ำครับ
โอ้โห ถ้าเลข3ที่ all time high อีกรอบนะคะสำหรับหุ้นตัว
ใช่ น่าจะ all time high แต่ว่าเป็นการเก็งกำไรช่วงท้ายๆนี่เหมาะสำหรับนักเก็งกำไรครับเพราะว่าตลาดยังนิ่งอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคุณเอกให้รอดูอีกสักวัน2วันนะสำหรับเซ็ต
ใช่ตลาดอยากรอดูวันสองวันนะครับจริงๆอยากจะชวนพรุ่งนี้ไปงานสัมมนาก็ชวนไม่ได้เพราะมันเต็ม
ค่ะ จริงค่ะ
รอติดตามใน
เดี๋ยว
Facebook ดีกว่า
ไม่ได้ไม่มีไลฟ์สด
ไม่มีไลฟ์สดอีกปะโถเอ้ย
เดี๋ยวติดตามตอนท้ายๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามีไฮไลท์อะไรบ้างนะคะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่ามีหุ้นเรียกได้ว่าหุ้นตัวขนาดกลางๆไว้เล่นเก็งกำไรค่ะแล้วก็มีประเด็นที่เล่าให้ฟังรวมไปถึงเซตให้รอไว้สักกลางสัปดาห์นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอเล่นรอบอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าไปทิศทางตามที่คุณเอกว่าไว้การปรับตัวลดลงแล้วก็การปรับขึ้นเนี่ยมันวัดใจกันตรงตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมานี่แหละ
ครับ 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 ใช่แล้วก็ผมให้เงื่อนไขถ้าใครเอาแบบง่ายๆที่เกติดตามข่าวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
1,360 ถึง 1,370 ถ้าไม่ผ่านฟันธงไปก่อนเลยว่า 1,300
จำไว้ โอ้ โห 1,300 นี้เรียกได้บีบหัวใจใครที่ไปอยู่ที่ 1,400 นี่บีบหัวใจมากเลยนะคะ